สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ล่ะกะกําลังสิกลับสวนนะเขตแล้วก็เลยมาแวะหาญข้าวจีเวียงพ่าเจ้ผู้เพเนาะไปเบิ่งนํากันว่าสิได้หยังเมื่อตอน่บ่ฮู้ว่าสิได้ยังเมื่อตอน่ปลามีหลากหลายเลยโอติลิกสิดแน่ๆเลยเออมีหมวจนอยจนอยสิเอาเด้อเอานี่ มีหลายอย่างเนาะพี่น้องเผินเจ้ผู้เฟดเผินกับบุพูเพินยูฮานบอมมือนี้เพราะว่าบได้นัดเอื่อยเล่าเนาะก็มีนังขอกนังเข้มก็มีเด้พี่น้องนี่นังนงัวนังค้ายอย่างนี้นะเแ,แก้มอ่าบสโบ้โยแต่ว่าแก้มเราเขาเมืองคงละวงละวงสารวันเนาะพี่น้องแล้วก็น,นี่เลยที่ขาดบ่ได้ต้นตำรับสุดคืออันนี้ข้องเม่มักนี่แหละพี่น้องป้าอันอียังกนน็นี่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 เม่ แม่เสาหล่ามักกินปลาอันนี้ปลาอันนี้เพื่อนป้ายยังก่อนนี่ค่ะ,ะเจ้ผู้เพ็ดเพิ่นเห็ดเองแม่ล่าหามากหมักปลานี่เขาเพิ่นป้ายังก็ปลาแดกปลาแดกบองน้ำของบอ่หรือว่าปลาอันนี้เนาะแม่เสาหล่าเพิ่นมกักพี่น้องนี่แหละข้องแซบ่บเจ้เพิ่นเห็ดเองเด้อนี่ยค่ะอ่า เอามามกเอาอมา้ยังอันนี้นนะนี่เมลามักอันนี้แหละป้าอันนี้แนะหลนะนี่เนาะเหมนเม็นเอาซองกระปุกเมนบ้า เมแม่ล่ามากพี่น้องเอากะจัดไปเลยส่อย่างละสองเนาะอย่างละสองใสอ่วกับมีเนาะเผินเห็ดเองเจ๊เพินเห็ดเองเนาะกะเขา,จ,ขาจ้องเขาจีเข้าสิได้อยังเมื่อผากเนะี่ยอันนี้สมมูสมมูบอกดีด้งทงหนึ่งสามสิบพันกีบหรือว่าเป็นเงินบาทกับประมาณเท่าไหร่หอดบ่อสามสี่สิบบาทเนาะประมาณน,นั้นพี่น้อง กะหลายอย่างอยู่เอาสิมาซื้อขา้าวจีมือมือนี้อ่เมื่อตอนอ้ายข้าวจีใหญ่นี่เอาเนอะเอาจะใส่เมื่อแล้วบอ,อยังหลายอยู่เฮย้ยนี่เข่าจีใหญ่แท้เมื่อต้อนพี่น้องทางสาวรรค์มาเวียงบ่ได้ของผักของตอนบ่ได้เข่าจีคือบ่ได้มาฮอดเวียงจันพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเขาต้องซื่อเมาเมื่อพวะเราเยังเขาจีแซ่ต้องเวียงจันเพราะว่าเขาจีง่าบ้านผ้าต้องเจผู้เผ็ดนะนี่แซ่เนาะ,นะแล้วก็ตัวได้เขาจีวานป่ะนี่อันนี้เขาจีวานเบ่เฮ้ยอออันนี้บ่แม่นะเออคือกันเราพี่น้องเอาใส่บาตรยาดนามต้อนผู้เฒ่าผู้หนุ่มได้กินได้เบิดเนาะ คล้องแท็นี่มันเป็นทงในนี่เนาะ,อะโอเคถองกระจับดีๆสั่นลายแล้วมันกระสายนะฮะนต้นนี้ใส่ครีมใส่ครีม แตกระมี่ลายอย่างมีกล้วยตากโอ้อลายเลยห้าเสียงเมื่อตอนพี่น้องตอนเมฆนะฮะอือ มีหลายอย่างอยูอย่พี่นอ้องอ่าอันนี้ก็ข้าวๆเนาะอมอ่ะมืดเลยอืม ยากอียงได้เนาะเอ้ยเราก็คือสิบูยเพั้นแล้วเข้ากา็จักษิสือยังอีกสารพงษ์สารเป้าก็มีหลายอย่างพี่นอ้องโอเคเจ้าสิมาเบิงทางนี้เนาะแล้วมียังคลายนเนปาเต้กัมีนะฮะ อันนี้เขาจี่ยังก่อน,นค่ะมันคือเป็นแนวนี้จะกินอะไรนี่คะมันปัญหมันแข็งเออมันคือแข็งเขาเม,เมื่อใส่นมให้ร้านโต้แข็งกับโต้ของอมันต่างกันเลยเนาะโต้แข็งกับโต้อ,อ่อนต่างกันได้ไร เออลงโทหา้าเดียวละเออเราบอกว่าเป็นป้าอันอันนั่น,นเนาะเจเราเอาผักเม่นะนี่เดอ้อเจ้าของห่านงามงามเห็นหูบน้อยหนึ่งกับพ่อแล้วเนาะเจ้าของห่านอ โปรไซเนตนะหบวดีโดยอันอเป็นปลาสมฮะตอนน่ะเจ๊เอาผักแต่โบหัวเป็นแบบไรมันเป็นปลาเค็มเนาะเป็นน้ำปลาเค็มเ่รโดยแมนที่ให้เกี่ยม,มไม่เแล้วฮะอันแบบนี้มันบ่อเอาบา่อเอาลายเกี่ยมไหบ่อดิค่ะเอา บอสเอยชี้ซื้อเมื่อฝากเม่เคยจะบอกว่าไม่คือคอ,คอยอยากอยากได้เอาไปฝากคนอ,อื่นนะ,ะนะเจเพ,พิ่นฝากพี่น้องของฝากจากเจพุเพ็ดกาขอขอบใจทางเจเนาะหลายๆทีเพิน่นบ่อยูรเ,เ,เม่นไหมเมื่อต่นนี้บอสโอ้ยพี่น้อง นี่ปลาเค็มน้ำปลาพี่น้องแซ่แบแซบแม่มักหมัมกนี่นี่อันนี้คือแม่เส,ส้าหลามอ่ะที่เลือกกระปุกเดียวจะได้ว่ามิใครได้กินต่องกันเส้าหลามเลือกกระปุกเดียวหัวตั้งใจว่าสิสื่อเมื่อฝากอา่าญาติพี่น้องแต่ว่ามันยังเหลือปุกเดียวแล้วกระปุกสุดท้ายเนาะกรบปุกฮูเซ็ตดได้ๆอันนี้เจ็บมันก็ฝากทั้งกะจีปลาตอกปลาเต้เอาไปมาสื่อเครื่องเมื่อต้อนพี่น้องเนี่ยาติพี่น้องไลย มากะคันบริบริมากเมื่อทางเล่ากับิีได้ชื่อจากก้องฝากคันเมื่อทางไถแหละกัมันมันหลายอย่างรลายแหละกัสิบริได้ฝาบอมันยากนะยังกับพวกเรียวบ่ละโอ้ยโอเคปิดคลิปมากมากมา,มาพกพูดได้ใชอเขามา,มาอยู่วางนี้กันใ้เออ อ่ากล้องเด้โทรศัพท์โทรศัพท์แท้เด้เอาไปไหมว่มเป็นยังไงได้เปล่าว่าได้สบายสบายให้ฮุ้ข้าวจีแซ่บต้องข้าวจีบ้านเผาเนาะพี่น้องกูดได้มากก็มาซื้อได้อุดหนุนน้องๆน,นี่แหละอ่าลูกพิมแม่ผู้เพดเนาะหรือว่าเจ้ผู้เพดเอ้าผู้เพดเนาะอยู่บ้านเผาเดนะ้อ ขอบใจเด้อขอบใจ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 เขากระไดคลองฝากของต้อนพี่เดฟพี่น้องผู้อันนี้คือของฝากของต้อนเจ้ผู้เขาจีบป้าเต้ที่แซ่บสู้ดนี่ลาหะอยากซื้ออยากคอซื้อเจ้มาบันไดล็อกกระไฮตลอดอันนี้ฮะมันตั้งเรือกับปุกเดียวอันเขาเออนยังก่อนล่ะปลาเค็มน้ำปลาแซ่บสุดจากโมเมนต์ล็อขายให้เบา โอ้ยริพี่น้องทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวมาแต่แขวงใดต่างแขวงลองซื้อให้แม่ซิมเบิ่งเดอ้อรับลอกแซ่บอีหลีลาอย,ยากได้จกักโอ้ยประมาณหาพกเกตกำผูกจะไปฝากพี่น้องทั้งสวรรค์อาเขตแซ่บนะแต่มันมีสำนีพราะว่าเจว่า,ากินรลายบ่ได้เดี๋ยวฟาสวารรค์อาเขตช่วยขายเ <c oughs> <laughs> นาะเสียงกระเจี๊ยบแห่มาเมื่อนี้เจเราบอกว่าคือจะบม่ได้พ่อเดี๋ยวพะว่าเราเขาในเมืองกำลังกินเฟออยู่ย่นา,าน,นอ,ออกมาพวกท่านนอกมาชนะ หอนหาเลยทุกเด้อเข้ากันยู่นีกับสัญญาเน็ตโบมี่ในพี่น้องเอ้ก็เ,เลยว่าแต่เพิ่นก็นให้ทางน,องนอง้องเพิ่นเตรียมคล้องฝากคล้องต้อนให้เพราะว่ามาแตรร่ละเถื่อน่โบมีโอกาสได้ไดมาทางลาวเนาะมาแต่เมือ่อได้ทางไทยรอบนี้เมื่อทางลาวราะว่าพัสปอจะปอดอันปั๊มซีเบิร์ตแล้วแพงไว้ไปไทยมันที่หนึ่งเนะเาะแต่ก็เลยมานี่อันนี้คล้องฝากคล้องต้อนขอบใจหลายๆเด้อโดยเพลงรวยๆปะพี่น้อง นี่แหละห่านเพลินกะบรรยากาศห่านกะนี่แหละพี่น้องอเข้าวจี๊่บบ้นานเะผาเนาะวจี๊่บบ้นานเผากับสีประมานนี่นะเจะ๊ชสยเบิ่งบรรยากาศเอาเอาแป๊บหนึ่งเอา,มาใม้เอื่อยในรถเอาไหะเนาะนี่อันนี้บ้านสีเป็นห่านมันมีห่านมาแต่วียงนี่ออกเมื่อทางสรวค์น,นี่มันมีห่านหนึ่งห่านที่หนึ่งแล้วกะห่านที่สองแมนเลยนี่นี่ไปห่านกะขเขาวจี๊่บบ้นานเผาเด้อพี่น้องเจ๊ผู้เผ็ดเนาะแซ่บอีลี นซื้อแล้ทั้งแจกทั้งเทมย่ำเดอผู้ไดเป็นเอฟซีลาลับละครบอกเก้พุงเพชรโดนแล้วมีแถมใหม้ <c oughs> ขอบใจสบายดีพอ,อกันอยู่สมัเรตบเขตบาย,บาย